สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ
รายการที่ให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่คุณกินครับ
วันนี้เราจะกินอะไรดี
ส้มตำไหม
ปูปลาร้า
ใช่ไม่เอาอะไรเอาดีๆ
วันนี้นะคะภัทรวรินทร์จะนำเสนอตัวที่เรียกว่า chorizo พูดตามนะคะดูปากดิฉันนะคะ chorizo
เชอริโซ
yes
ไอ chorizo นี่มันคืออะไรครับพี่เมย์
chorizo นะคะเป็น cold cut ชนิดหนึ่งหรือไส้กรอกนะคะที่มาจากประเทศสเปน
อื ม อ
หรือื
ม
โปรตุเกส
สรุปมันคือ chorizo หรือว่าชิชโก
ดูปากดิฉันนะคะ chorizo
เชอริโซ
ใช่ค่ะเป็นไส้กรอกนะคะที่มีส่วนผสมของกระเทียม
ครับ กระเทียม
ปาปริก้า
ปิก้า
แล้วก็หมักใส่ในไส้กรอกนะคะ
อื มฟังดูดี
มันเป็น ฟังดูดีถ้าเป็นไส้กรอกเราก็ต้องผ่านความร้อนเอาไปผัดเอาไปอะไรถึงรับประทานได้
ครับ
แต่ถ้าเป็น cold cuts นะคะไอตัว chorizo อันนี้นะคะเขาเอาไปลมควัน
อืม
ให้สุก
ครับ
แล้วก็สไลด์บางๆทานเป็นทาปัสหรืออาหารว่างพร้อมกับชีสแล้วก็ไวน์
อืม อืมทานแกล้มแอลกอฮอล์นี่แหละ
แอลกอฮอล์เป็นที่สเปนเขาชอบทานทาปัสก็คืออาหารว่างถ้าไปสเปนนะคะจะเห็นปลาทาปัสตามมุมต่างๆเหมือนซุ้มยาดองบ้านเราอ่ะที่มันแล้วมันจะมีแก้มอะไรนะมีมะยมมีอะไรต่ออะไรเคยป้าซุ้มยาดอง
ครับ อืม อืม ไม่รู้ผม ไม่ใช่คนแนวนี้อยู่แล้วไง
นะคะเดี๋ยวจะบอกมันมีมะยมมันมีองุ่นมันมีอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทาปัสของเขาก็คล้ายๆบ้านเรา
ครับ อืม แล้วจะมีเชอริโซไหมฮะ
วันนี้มี chorizo ในอาหารของภัทรวรินทร์แน่นอนนะคะแต่จะเป็นไรเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะช่วงนี้นะคะช่วง brunch นะคะภัทรวรินทร์เลือกที่จะทำอาหารจานง่ายๆนะคะให้กับท่านผู้ชมที่อาจจะตื่นสายนิดนึงทานเป็นอาหารกลางวันก็ได้นะคะวันนี้จะเลือกทำ asparagus terrine นะคะมีส่วนผสมของ asparagus ครีมชีสนะคะมีครีมสด มีมะนาวเหลืองนะคะต้นหอมผงเจลาตินนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ smoked salmon นะคะก่อนแรกนะคะเราจะเริ่มทำตัว terrine นะคะเราก็จะมีแม่พิมพ์เป็นเหล็กนะคะเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแรกเราก็จะเอา glad wrap หรือว่ากระดาษพลาสติก wrap นี่นะคะ เรียง ก่อน ข้างใต้ เป็นโมลของ terrine ของเรานะคะ เสร็จแล้วก็วางพักก่อน ส่วน asparagus เนี่ยนะคะ ทั้งต้นเนี่ยมันทานไม่ได้ เพราะข้างใต้เนี่ยมันค่อนข้าง woody มันจะมีไฟเบอร์เยอะนะคะจนมากคนเขาบอกว่าเวลา จะเอาไฟเบอร์ออกเราจะ เด็ดอย่างนี้ แล้วก็ช่วงที่มันกินไม่ได้ที่มันแข็งเกิน มันก็จะหลุดออกมา อันนี้ก็ทิ้งได้นะคะหรือจะเก็บเอาไว้ไปทำสต๊อกหรือซุปก็ได้นะคะ แต่บางทีมันเสียเวลาก่อนแรกเราก็เอามาทั้งดุ้นนะคะ ตัดออกประมาณ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วเราก็จะเหลือประมาณ 6 นิ้วของ asparagus ที่เราสามารถใส่ในพิมพ์ได้ปุ๊บ โอเค คราวนี้นะคะ เวลาเราจะ blanch asparagus แล้วก็รอให้น้ำเดือด อย่าลืมใส่เกลือนะคะ เพื่อให้สีของ asparagus เราสวยงาม น้ำเริ่มเดือดก็ใส่ลงไป วับ อันนี้เรา blanch ให้มันกรอบนิดนึงนะคะ อย่านิ่มมากไม่งั้น terrine ของเรามันจะเละนะคะ อันนี้ก็ ทิ้งไปได้ ตอนนี้เราทำส่วนผสมของครีมชีสกับตัวครีมนะคะ ครีมชีสเราใช้ประมาณ 8 ounces คือ 8 ออนซ์นะคะ ครีมชีสจากบริษัทจาโคต้าได้มาทั้งดุนเลยค่ะ แล้วก็ ตัดก่อน ใส่เข้าไปเลยนะคะ ประมาณเอานะคะ 8 ounces ปุ๊บ โอเค ครับ แล้วก็ใส่ครีมชีส 8 ounces นะคะ ใส่ครีมประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใส่ต้นหอม เราจะใช้แค่ตรงเขียวๆนะคะ เราจะไม่ใช้ไอ้ตรงบ๊อบมัน เพราะว่ากลิ่นมันจะแรงไปนิดนึง แล้วก็ตัว terrine ของเราก็จะฉุน ใช้แค่ตรงเขียวๆวับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะ ค่ะ โอเค คราวนี้นะคะ วิธีจะทำให้ terrine เราเซตนะคะ เราจะใช้ผงเจลาตินนะคะ ผงเจลาตินนี่นะคะ จะใช้ง่ายกว่าพวกแผ่น เพราะมันจะกะได้ง่ายกว่า ก่อนแรกเราจะเอาน้ำร้อน ไม่เดือดนะคะ จะร้อนนิดนึง เพราะถ้าน้ำเดือดเนี่ยเจลาตินมันจะไม่แข็งตัวนะคะ รอให้น้ำมัน ร้อนนิดนึง แล้วจะใช้ผงเจลาตินประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะจำไว้ว่า ถ้ามี mass ของ 1 cup เราจะใช้เจลาติน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็เลยต้องใช้ 3 แล้วก็จะใส่เข้าไป 1 2 and 3 คราวนี้ค่อยๆ ค่อยๆคนให้ละลาย คราวนี้ asparagus ของเราก็ได้แล้ว เอาออกจากน้ำร้อน พักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะมา ปั่นให้ละเอียด ถ้า consistency มันเริ่มเหนียวไปนะคะ ก็ค่อยๆเติมครีมไปทีละนิด เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เราดูเจลาตินของเรานะคะว่ามันเป็นน้ำใสๆไม่มีก้อนๆนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน อันนี้ก็คือเจลาตินเราพร้อมจะใช้ได้แล้ว คราวนี้มาเปิดฝาตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเทข้าว ชวับ แล้วก็บดอีกรอบนึง ให้มันเข้ากัน โอเคค่ะ ตัวเบสครีมเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ ข้างล่างของ terrine ของเรานะคะ เราอาจจะแต่งด้วย parsley ซึ่งเราก็เอามาสับก่อนนิดนึง เป็น Italian parsley นะคะ มันจะหอมกว่า แล้วก็ มันจะไม่ coarse เท่าอี parsley หยิกๆ มันอันนั้นไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ นี่แล้วก็ สับ ไม่ต้องละเอียดมากให้เห็นเป็นใบๆนะคะ แล้วก็วางไว้ข้างใต้ เอาครีม ของเรานะคะ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็ asparagus เรียงให้เท่าๆกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ เขี่ยให้ถึงมุมเลยนะคะ แล้วก็ asparagus วางอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็เทเข้าให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้แรปของเรา นะคะ พับเข้ามา ที่ตัว ชีสปิดเข้ามาเลยค่ะ ปิดเข้ามาเลย อย่างนี้ คราวนี้เราจะใส่ในตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ เอาละค่ะ ระหว่างที่เรารอ terrine ของเราก็เซ็ตนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะ ที่เราจะมาพักผ่อนด้วยการทานกาแฟนะคะ แต่ไม่ใช่กาแฟแบบ ธรรมดานะคะ อันนี้กาแฟดอยช้างนะคะ ของดีมักจะหายากนะคะ วันนี้นะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คุณเจริญนะคะ และคุณเจนะคะ ขอเชิญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะคุณเจนี่มาจากดอยช้างเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับมาจากบนดอยเลยครับ
มาจากบนดอยเลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> นั่งเครื่องบินมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค วันนี้คุณเจจะมาอธิบาย เรื่องกาแฟของดอยช้าง แต่วันนี้พิเศษกว่าเดิม เป็นกาแฟพิเศษมาก เป็นกาแฟอะไรคะ
เป็นกาแฟขี้ชะมดอะครับ
กาแฟขี้ชะมด อธิบายนิดนึงว่ากาแฟขี้ชะมดมันเป็น่ชะมดที่อุจจาระออกมาจริง
อา
ๆ หรือ
ใช่ใช่ครับคือชะมดเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งแบบกินแล้วก็คายออกมาแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายออกมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะมี
ค่ะ กินแล้วมันคายเพราะว่ามันไม่อร่อยหรือว่ามัน
มันมีเป็นแล้วแต่ชนิดของมันใช่ชนิดของตัวชะมดเอง
แล้วอ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบางสายพันธุ์เนี่ยคือกินปุ๊บแล้วก็คายออกมาทางปาก
ค่ะ อ๋ออ๋อ
หรือบางประเภทก็คือกินเข้าไปแล้วก็ผ่านออกมาทาง
อุจจาระ
ใช่ครับ
อันนี้คือกาแฟที่เราเอาคือผ่านออกมาทางอุจจาระ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เอาไปล้างก่อน <laughs> หรือว่ายังไง
ใช่ครับมันต้องผ่านกระบวนการใช่ครับใช่เลยครับ
ผ่าน process หลาย process นะคะ อันนี้อันที่เป็นชะมดคือ
ตัว
ตัว
สีถุงสีทองเนี่ยครับ
ถุงสีทองนะคะ
ใช่ครับ
บอกก่อนนะคะ ถุงสีทองเนี่ยนะคะ ถ้าไปซื้อทั่วไปราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ถุงหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
100กรัมเนี่ยครับ 2,000 บาท
ค่ะ 100 กรัม 2,000 บาททานได้กี่ครั้งคะ
10แก้วครับ
10 แก้วก็แก้วละ200โอ้ยชิลสบายมากนะคะ แต่นอกจากแพงแล้วนะคะ มันอร่อยจริงๆ แล้ว กาแฟที่มาจากขี้ชะมดเนี่ยต้องผ่านวิธีการทำที่ไม่เหมือนกาแฟอันอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติกาแฟเนี่ยเวลาดื่มส่วนใหญ่เขาก็จะชงผ่านเครื่องชงตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นกาแฟชนิดพิเศษอย่างเงี้ยครับมันจะต้องชงผ่านแบบวิธีแบบธรรมดา
ค่ะ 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 วิธีธรรมดา
คือธรรมชาติก็คือเหมือนแค่ให้น้ำร้อนสกัดตัวรสชาติของตัวกาแฟ
อ๋อ อ๋อไม่สามารถเข้าเครื่องอะไรได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้รสชาติมันจะไม่ได้
ไม่เหมือนกัน
taste ที่จริงของตัวรสชาติของตัวกาแฟครับ
อ๋อ วันนี้คุณเจสามารถโชว์เรานิดนึงได้ไหมคะว่า process อันนี้ทำยังไงก่อนค่ะ
ได้ครับ
ก่อนแรกเราต้องมีน้ำร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นน้ำร้อน
น้ำร้อนหนึ่งกา
ครับ
แล้วก็ฟิลเตอร์ค่ะ
ครับแล้วก็มีตัวฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์อยู่นี่ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะฟิลเตอร์
ใช่ครับ
ค่ะ โอเค นี่ท่านผู้ชมสามารถไปทานเองที่บ้านได้นะคะ มีแขก VIP มาโอ้โหเป็นกาแฟขี้ชะมดนี่ไฮโซมาก
ใช่ของดอยช้างมันจะเป็นชะมดป่านะครับเดี๋ยวนี้มันจะมี
โอเค
พอมันมีมูลค่าปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนเอามาเลี้ยงก็มีแต่ว่าของดอยช้างเนี่ยจะเป็นชะมดป่า
ค่ะ อ๋อ แล้วรสชาติมันแตกต่างกันยังไง
ต่างครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเป็นชะมดที่เป็นเลี้ยงเนี่ยครับเหมือนกับเราให้กินอาหารกินกล้วยกินอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยธรรมชาติของตัวชะมดเนี่ยมันจะเป็นสัตว์กินเนื้อกินกบกินเขียดอะไรเงี้ยตามอยู่ตามธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหมือนกับแล้วก็โดนขังกรงไว้เนี่ยครับ
ค่ะมันก็เครียด
ใช่
อ๋อ กาแฟอุจจาระออกมาก็ไม่ก็แข็งอะไรมันไม่หอมอร่อยนะคะ
มันไม่หอมอร่อย
ถ้าเครียดอุจจาระจะไม่หอมอร่อยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เกี่ยวกับคนเหมือนกันนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่
แล้วก็เป็นตัว
ค่ะ
กาแฟ
ค่ะ ตัวกาแฟใส่เข้าไปนะคะ อันนี้กาแฟนี้เราใส่กี่กรัมคะ
ก็ใช้ประมาณ10กรัมอะครับ
10 กรัมอ่ะ 10 กรัมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะอ๋อ
มันจะมี ใช่แต่ว่าตัวพวกนี้มันจะมีอุปกรณ์ของมันนะครับช่วยตวงของมันให้แล้วมันก็จะมีปริมาตรบอก
อ๋อ อันนี้อุปกรณ์นี้สามารถซื้อที่ร้านดอยช้างได้เลยไหมคะอ๋อมีจำหน่ายด้วยนะคะ
มีจำหน่ายครับใช่หรือว่าตามห้างตามอะไรเงี้ย
ค่ะ
หาซื้อได้
โอเคค่ะ
ง่าย ก็ ตัวช้อนเนี่ยมันจะมีปริมาตรบอกให้เลยว่าใส่กี่กรัมอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วแต่ถ้าคนไหนอาจจะชอบเข้มกว่า
ค่ะ
ก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้แต่ก็ละก็
อ๋อ ก็แพงขึ้นนะคะ
ใช่
<laughs> อันนี้ก็
ก็ประมาณ1ช้อน
1ช้อนนะคะช่วยปาดไหมคะ
เนี่ยได้เยอะนี่ขอบคุณครับ
ช่วยปาดนะคะของดีแล้วหกค่ะ
ได้แล้วครับ ได้
1ช้อน เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่ใส่กาแฟลงไปในฟิลเตอร์แล้ว
อา
ต้องเทน้ำนี่เห็นว่าบอกว่าวิธีเทต้องเทจากด้านนอก เข้ามาสู่ด้านใน
ใช่ครับแต่ว่าเราจะไม่สัมผัสกับตัวกระดาษกรอง
ห้ามสัมผัสกับกระดาษด้วย
ใช่ครับเวลาเราเทเนี่ยครับก็ค่อยๆรินลงไป
โอเค ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นวงกลม
แล้วก็เราจะทิ้งไว้ช่วงนิดหนึ่งอะครับ
ค่ะ
เหมือนกับตัวให้ตัวกาแฟกระตุ้นตัวรสชาติของตัวกาแฟก่อน
อ๋อค่ะ
อะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มยุบตัวใช่ครับเราก็ค่อยรินลงไปอีก
ก็ให้มัน drain เริ่มยุบก็ยุบอ๋อ
คือมันต้องเวลารินเนี่ยครับเราต้องรินให้มันต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็หยุดปล่อยให้มันค่อนข้างใช่ครับ
หยุดปล่อยให้มันลงอ๋อ
ไอ้พวกนี้นี่มันขึ้นอยู่กับความละเอียดของตัวผงกาแฟด้วยนะครับ
อ๋อถ้า
ถ้ากาแฟผงกาแฟละเอียดมากรสชาติก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แบบเป็นยังไงคะถ้าละเอียด
ใช่ มันก็จะเข้มขึ้นมาครับมันเหมือนการสกัดอะไรตัวของตัวกาแฟรสชาติของตัวกาแฟอะไรเงี้ย
มันจะอ๋อ ก็เหมือนชงกาแฟมันก็เหมือนเป็นศิลปะเหมือนการชงชาที่มันต้องมีการอุ่นแก้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่เอะอะอยากทานก็ทานได้เลยนะคะของดีมักจะมีศิลปะมันก็ทำให้เรามีสมาธิด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
นะคะ เริ่มได้กลิ่นแล้วหอมมาก หอมมากๆอันนี้เราจะเทให้น้ำเต็มแก้ว
ก็ประมาณ 150 ml
150 ml ก็คือเหมือนอเมริกาโน่แก้วหนึ่งใช่
ใช่ๆอเมริกาโน่แก้วหนึ่งอะครับ
ค่ะ วนนะคะท่านผู้ชมมันต้องวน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 ให้เต็มก่อนเสร็จแล้วก็หยุดแล้วก็รอให้น้ำลง คนที่ทานกาแฟอันนี้เขาส่วนมากใส่นมใส่น้ำตาลไหมคะหรือมันไม่ต้อง
ไม่ครับ ไม่ทานเลย
black only ใช่ไหมคะไม่งั้นน่าเสียรสชาติ
ใช่ครับ ถ้าคนที่ทานคือ ใช่รสมันจะคือถ้าคนที่ต้องการ taste รสชาติของตัวกาแฟจริงๆอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่ใส่อะไรเลย
แล้วก็ถ้าเป็นรสชาติเกรดขนาดนี้ก็ไม่ควร
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยเวลาเรากินนะถ้าคนที่กินประจำอยู่แล้วเนี่ยก็มาบอกว่าบางคนบอกว่ามีกลิ่นของดอกไม้
ค่ะ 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 อ๋อ
เหมือนกับดินหรือว่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสัมผัสได้ใช่
หรือว่าอะไรที่ชะมดกินเข้าไป
ใช่
กบเขียดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ได้อันนั้นคือมันจะ
<laughs> ค่ะ ค่ะมันจะ balance ตัวเอง
ใช่
แล้วทำไม ถามอีกนิดนึงอะค่ะตัว อุจจาระชะมดเนี่ยค่ะมันไปทำปฏิกิริยาอะไรกับตัวเมล็ดกาแฟคะ
จริงๆเนี่ยถ้าผลทางการวิจัยอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่มีผลที่เป็นหลักฐานที่มันชัดเจนนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยเพราะว่าด้วยน้ำย่อยในตัวกระเพาะของตัวชะมดเองอะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่อาจจะมีผล
ค่ะ
ที่มันทำให้รสชาติของตัวกาแฟเนี่ยมันจะกลมกล่อมมันถ้าไปเทียบกับกาแฟทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ความหอมความอะไรเงี้ยมันจะหอมกว่า
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็สามารถเอาออกได้เลยยกออกเลยได้แล้วอันนี้ก็
ครับ อันนี้ยกได้เลย
กาแฟ เราจะบอกกาแฟขี้ชะมดบอกพูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวเป็นชะมดป่าเขาเรียกว่า Wild Civet Coffee ฮะ
Wine Civet Coffee นะคะ
ใช่
มันหอมจริงๆใช่มันได้กลิ่นดอกไม้มันเหมือนมีกลิ่นน้ำผึ้งด้วยอะ
ใช่ แล้วแต่คนถ้าคือเป็นคนสัมผัสคุ้นกับกลิ่นตัวนี้ไงบางทีอาจจะกลิ่นตัวนั้นมันจะออกมา
ค่ะ อืม
บางทีอาจจะได้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตเป็นวานิลลาอะไรอย่างงี้ก็จะมีฮะ
อืม หอมจริงๆเลยค่ะหอม
บางคน
วานิลลาใช่ได้วานิลลา อย่าหยุดพูดนะคะขอชิมก่อนนะคะ
เป็นไงครับ
After taste มันเหมือนโอ๊กกี้เลยค่ะมันเหมือนดื่มไวน์ที่ว่า after taste กับกลิ่นตอนแรกกับ after taste มันคนละ
ใช่ครับลักษณะการชิมกาแฟเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ตัวอโรมาตัวกลิ่นของมันนะฮะตัวกาแฟเวลากินกาแฟเขาจะมีว่า
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ
aroma acidity body
ค่ะ ค่ะ อืม
flavor after taste เงี้ยฮะเวลากินเข้าไปแล้วกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
flavor ก็คือมันจะมีอวนอยู่ในปากเงี้ยื
อืม อ ม
ตัว body ก็คือเวลาเรากินเข้าไปเนื้อ
ค่ะ
กินกาแฟแบบจางรสจางๆหรือว่ากาแฟน้ำขมๆดำๆธรรมดาอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีตัวเนื้อของตัวกาแฟเหมือนกับ
ค่ะ อืม
เรากินน้ำส้ม 100%กับน้ำส้มผสมอะไรเงี้ยมันจะต่างกันเลยฮะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ อร่อยมากๆนะคะแล้วกาแฟดอยช้างตอนนี้หาดื่มได้ที่ไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็มีถ้าทั่วประเทศเลยเนี่ยที่เขาใช้จริงๆเนี่ยครับก็น่าจะมีประมาณ300-400ร้านที่เขาใช้
ค่ะ ค่ะ 300-400 สาขาง่ายๆเลยแถวไหนในกรุงเทพเนี่ยถ้าเมย์จะไป
ถ้าอย่างกรุงเทพที่หาง่ายๆเลยก็ตรงอโศกก็มีครับตรงสิงห์เฮาส์ตรงข้ามกับตึกแกรมมี่
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ตรงเซ็นทรัลพระราม9 พระราม3 พระราม2
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ก็จะมีครับหรือว่าตามข้างนอกอะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในห้างเงี้ยก็จะมีอยู่ที่
ค่ะ เป็นร้านเดียวของดอยช้างเลยใช่
ใช่จริงๆมันเป็นลูกค้าที่ซื้อไป
ซื้อไปแล้ว I see นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตท่านผู้ชมต้องลองนะคะถ้ารักในการกินเราก็ต้องรู้จักวิธีดื่มนะคะกาแฟอะไรนะคะไวน์อะไรนะ
ใช่ Wild Civet Coffee ครับ
Wine Civet Coffee นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองนะคะอร่อยมากๆขอบคุณมากนะคะคุณเจที่มาอธิบายในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ชาทรีนของเรานะคะก็ เรียบร้อยแล้ว เอาออกจากพิมพ์ นี่ แล้วเราก็วางไว้บนจาน อันนี้สามารถทานกับขนมปัง อะไรก็ได้นะคะเสร็จแล้วอย่าลืม smoke salmon ของเรา เอาวางข้างบน เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น asparagus terrine and smoked salmon ค่ะ เอาแล้วค่ะ ถึงเวลาของเมนูสวดมนต์จะเรียกลูก
ไม่เล่นกับมีด
อ๋อ
ไว้
วันนี้นะคะภัทรวรินทร์จะทำเมนูที่แบบว่าคนไทยกินได้ดีมาก
ฮะ นี่มันแหนมใช่ไหมอันเบอร์เริ่ม
ไม่ใช่ นี่คือไส้อั่ว ไม่ใช่
ไปกันใหญ่แล้วมันคืออะไรครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่า cold cut ชนิดหนึ่ง cold cut คืออะไร
อ๋อ cold cut ก็คือเย็นๆอะ
cut อะไรที่แบบหั่นมาที่เป็นเย็นๆ Parma ham ซาลามี่เพปเปอโรนี่มิลานโนซาลามี่ถ้าเป็นของฝรั่งเศสก็เป็น
Parma ham เปปเปอโรนี่ได้ไหม ครับ
saucisson นะคะ
อืม
ของสเปนนี่เหรอโปรตุเกสนะคะเขาจะเป็น
เอาไว้แกล้มไวน์ใช่ไหม
chorizo ใช่
หลักๆคือเอาไว้แกล้มไวน์
ใช่แก้มไวน์กินกับชีส กินเป็นทาปาสอาหารว่างก่อนที่จะกินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ chorizo
chorizo นะคะ มันคือไส้กรอกชนิดหนึ่งที่มีส่วนผสมของปาปริก้า
อืม ครับ
มีพริกนะคะ รสชาติจะออกเผ็ดๆ แล้วก็เปรี้ยวๆหน่อย
อืม
ค่อนข้างเหมือนไส้กรอกอีสานบ้านเรา
ครับ อืมฟังดูดีแล้วเราจะเอามาทำอะไรฮะ
ฟังดูดีเนาะ เราจะมาผัดกับพริกกระเทียมนะคะ ใส่ในสปาเกตตี้
ของโปรดเลยอะแบบพริกกระเทียมสปาเกตตี้แห้งๆนะ
โอ้โห แต่อันนี้เป็นซอสแดง
อืมอ่ะลองดู
ลองดูนะ
ลองดูลองดู
คะ chorizo นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นไส้กรอกนะคะ
ครับ
เราต้องผัดก่อน เราต้องคลุกก่อน แต่อันนี้ผ่านการ smoke มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันกินเป็น cold cut
สุกแล้ว
สุกแล้ว smoke แล้ว cure แล้ว
งั้นชิมเลยได้ไหม
จะกินชิมเลยได้นะคะวันนี้จะใช้มีดญี่ปุ่นของเรานะคะ
ครับ ราคา
ราคา
150,000ครับ
150,000 รูปี
เยน
ไม่ใช่โหยเห็นไหม เห็นข้างในไหมสวยงามนะคะ นี่มันจะเป็นไขมันของหมูเห็น
อืม เห็น fat มันเลยฮะ
fat
เป็นหินอ่อนเลยเป็น marble
มีกลิ่นกระเทียม
อืมอืม
คล้ายๆไส้กรอกอีสานนะ มีกระเทียม มีอะไรต่ออะไร
รู้สึกได้ถึงรสชาติที่มันจะต้องไม่จืดอ่ะ
มันแซ่บแบบมันแซ่บอีหลีหลายอ่ะแซ่บ
อืม แซ่บสำหรับเขาแล้วนะแต่ว่าสำหรับคนไทยอาจจะยัง
สำหรับคนไทยเลยอาจจะไม่โดนสักเท่าอาจจะไม่
ในขอหั่นมาชิมนิดนึงนิด
อาหารชิมหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ขอโทษไม่กิน
อืม
ลอง
บอกชิมหน่อย
นี่ไงให้ชิม
อืม
มันก็เปรี้ยวๆใช่
เปรี้ยว
เราจะหั่นเป็นเต๋าใหญ่นิดนึงนะคะ
ๆเหมือนไส้กรอกอีสานจริงๆครับ
เหมือนไส้กรอกอีสาน
มันใช่เลยแหละ คือหน้าตาไม่เหมือนแต่รสชาติมันใช่เลยแหละ
ใช่เลยแหละ
แต่มันหนึบๆนะ
อ๋อ มันมีพลาสติกห่ออยู่ต้องเอาออกนะ
เอ้ยเออ พูดจริงไหมเนี่ยพี่
จริงๆฉันก็
อืม กลืนไปแล้วช่างมันเถอะเดี๋ยว
มันเป็น
ก็ย่อยอ่ะ
ตอนแรกเราก็เนี่ยก็มันเลยแบบไม่ มันพลาสติก
จริงเหรอ
จริง
แสดงว่านี่หมดเลยเหรอพี่
มันอยู่ข้างๆนี่ไงเห็นปะ
มีหน้าเหนียวเหนียวไอเราก็คิดว่าแบบหนึบหนึบแบบว่า
ขอโทษเทียน ข้างหลังก็เรากำลังต้มพาสต้าเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมเวลาต้มพาสต้าเสร็จแล้วให้เข้าไปในซอสทันทีเพราะว่าพาสต้าหลังจากต้มเสร็จแล้วไม่กี่วินาทีมันจะ absorb
ครับ
moisture หรือว่ารสชาติของซอสถ้าเราเอาไปทิ้งไว้ก่อนแล้วราดซอสตอนหลังอ่ะมันจะแห้งไม่อร่อยขอยืมอันนี้ได้ไหมเธอเอาอันนี้ไป เธอเอาอันแพงไปให้มีดแพงไปพี่ขอใช้มีดอันนี้ทุบกระเทียม
ให้มีดแพง โอ้โหคมมากเลยอ่ะมีดแพง
ใช่ไหม ไม่รับไม่ให้ใช้หรอกนะนั่นน่ะ
อืมขอบคุณครับเป็นบุญมือมาก
แล้วก็เพราะว่าคนไทยนะคะเผ็ดปาปริก้าอย่างเดียวไม่พอแล้วต้องเผ็ดพริกอีก
อันนี้ประยุกต์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ประยุกต์นิดหนึ่ง
อืมด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะครับเราต้องใส่พริกทุกอย่าง
คนไทยนะคะ ทุกอย่าง
ส้มตำยัง10 เม็ดเลยอันนี้กี่เม็ดฮะ
อันนี้ใส่แค่6 เม็ดเบาๆแต่อันนี้พริกแดงไม่ใช่พริกขี้หนูนะคะเสร็จแล้วน้ำมันมะกอกนะคะลงในกระทะร้อนๆ
6 เม็ดเบาๆครับ อันนี้เรา
นะคะแล้วใส่ chorizo ของเราลงไปโอเคเทียนเอาพลาสติกออกหมดแล้วใช่ปะ
โอเค เอาออกหมดแล้วครับ
โอเคแล้วเราจะใส่ หอมแดงนิดนึงนะคะ สไลด์หอมแดงชิ้นใหญ่นิดนึง ใส่หอมแดงหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียม
กระเทียมแหละฮะ อืม โอเค สีสันน่าทานครับ สีออกแนวแบบว่าเรนโบว์
เรนโบว์ เนี่ยอาหารมันอร่อยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูที่ตาด้วย
อืม
จามเดี๋ยวได้ดูจามกัน
ผมว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจามเนี่ยแสดงว่าแม่ค้าคนนั้นทำอาหารอร่อย
จริงเหรอ
อืมผมคิดเอาเองมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้
แป๊บเดียวก็สุกแล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันสุกมาอยู่แล้ว
จะสุกแล้วคือจริงๆมันสุกมาอยู่แล้วมัน smoke มาอยู่แล้วมัน curd มาอยู่แล้ว
เออตอนนี้หายใจลำบากนะครับ
ฮะ เริ่มจะจามแล้วใช่ไหม
ตอนนี้หายใจลำบากนะครับ
แล้วเราใส่ tomato sauce นิดนึงนะคะ มะเขือเทศอยู่กระป๋องนะคะง่ายดีไม่ต้องคิดมาก เผ็ดจริงๆอย่าลืมทำกับข้าวต้องชิมดูจากตาอย่างเดียวไม่ได้ หยิบพริกมาทั้งก้อน
เป็นไงฮะ
มันขาดอะไร สำหรับพี่ไทยแล้วนะ ทุกอย่างมันต้องตัดด้วยอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ ผงชูรสหรือเปล่า
ผงชูรสเราใช้ไม่ได้นะคะเราใช้น้ำตาลแทนที่นี่
อ๋อใช้น้ำ
อูมามิจริงๆแล้วผงชูรสมันมาจากญี่ปุ่นนะมันเป็นรสชาติอูมามิ
จริงเหรอครับ
อ้าว
ต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
เย่ ทราบว่ารสชาติอูมามิก็คือ Japanese ใช่ไหมคะ
อืม อูมามิอูมามินี่คือสัมผัส
สัมผัสที่ 6
อะไรนะสัมผัสที่หก
ค่ะ ที่เป็นรสชาติ natural พวกเห็ดพวกใบอะไรต่างๆอูมามิ
ครับ
ไม่ใช่เปรี้ยวอ่ะ โอเค เสร็จแล้วอู้อร่อย
รอราดเส้นสปาเกตตี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชิมมั่งชิมมั่ง
ปุ๊บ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 
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ใส่ basil ของเราเข้าไป เพื่อความหอมเหมือนโหระพาอิตาเลียนของเรานะคะ
ครับ
โอเคเสร็จ ง่ายไหม
ง่าย
เชื่อหรือไม่เราทำสปาเกตตี้จานนี้ภายใน ไม่ถึง10 นาที
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย chorizo สปาเกตตี้ของเรา
เรียบร้อยครับ
ก็
หน้าตาดูโหดอ่ะ
ดูแบบเผ็ดอะนะใช้ได้แล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงครับสำหรับสปาเกตตี้แหนมของเรา
อย่าพูดสิคะอันนี้เป็น chorizo นะคะ
โอเคครับ
from Portugal นะคะ It's not อีสาน food นะ
อืมอืม
รสชาติคล้ายๆเพราะฉะนั้น
มันเป็นโคคัตมันเป็นโคคัต
มันเป็นโคคัสแต่ไม่ได้ว่าแบบแหนมไม่ดีนะคะแต่ว่า
ครับ
อันนี้มันก็จะคุ้นเคยกับปากพี่ไทยเพราะฉะนั้นคนไทยน่าจะกินได้แล้วแบบ เราลองก่อนนะ เผ็ดมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เผ็ด
อืม มันเผ็ดแบบ มันไม่ได้เผ็ดเหมือนแบบส้มตำอ่ะมันเผ็ดอีกแบบอ่ะ
อันนั้นมันเผ็ดแบบบ้านแตกอ่ะอันนั้นแบบลำไส้แสบอ่ะ
โอ้โห ชาข้างหน้าเลยอะ
อันนี้มันค่อยๆมาแต่อร่อยนะเฮ้ยอร่อยว่ะ ข้าทำอาหารเลยว่ะ
เก่งมากครับ
สุดยอดว่ะ
เหมาะสำหรับคนไม่ชอบทานเลี่ยนนะครับใครบอกว่าสปาเกตตี้เลี่ยนต้องมาเจอเมนูนี้รับรอง
อือฮึ
หายเลี่ยนแน่นอน แต่อร่อยครับอร่อย น้ำครับนะ
เล่นมาก ภูมิใจในน้องชายที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆ
อืม มันเป็นการแสดงครับจริงๆผมก็เป็นคนมีสัมมาคารวะพี่เมย์ก็รู้
ตอนไหนครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ บริษัทจาโคต้าที่นำแต่วัตถุดิบดีๆมาให้เรานะคะ บริษัทดอยช้างนะคะสำหรับกาแฟหอมหวานอร่อย
และอย่าลืมครับสำหรับเครื่องสำอางเดอะบาร์นะครับที่แต่งหน้าพวกเราสองคนครับ
ตัวแป้งนะ อย่าลืมนะคะ
อะไร
ติดตามพวกเราใน Facebook ของ May I Party แล้วก็เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับ IG เป็น
เทียนไรอัน
แล้วก็ภัทรวรินทร์นะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ